โอ้ ไม่มีใครเข้ามาเลย ไฟในบ้านก็ดับด้วย โอ้ ไม่มีใครเข้ามาเลย ไฟในบ้านก็ดับด้วย ทำอะไรดีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคนเข้ามาเยอะๆก่อนละกัน เดี๋ยวรอคนมาเยอะๆก่อน นานแท้ละ รอต่อไป เออ ลืมตั้งชื่อสตรีมเลยว่ะ เฮ้ย หาอย่างอื่นทำดีกว่า โรงเรียนมหาเวทตัวไหนโกงสุด เชด อ้าวสองคนแล้ว ใครนะที่เข้ามาน่ะ อ๋อ คุณมะม่วงนี่เอง มะม่วง มะม่วงสุกไม่สุกเนี่ย มะม่วงห้าหกเจ็ด เออตอนนี้ทวีนครับกลายเป็นแอปสำหรับ Pay to get video แล้ว สมาชิกในแก๊งเหลือน้อยแล้วแหละตอนนี้ ไฟที่บ้านก็ดับเน็ตจะหลุดไหมเนี่ย เจอทางออกแล้วโว้ย คือมันเมื่อสองปีที่แล้วทางออกมันมันจะทางออกยังไงวะ มันสองปีที่แล้วนะเนี่ย โอ้สามคนแล้ว ใครนะคนที่สามที่เข้ามานะใครนะ โอ้ดีเลยยังวะ stream delay จัดเลย delay กี่นาทีวะเนี่ย เอ่อ อะไรวะอ๋อนี่ ใครน่ะที่เข้ามา คนที่สามที่เข้ามาน่ะใครน่ะ มนุษย์ล่องหน มนุษย์ล่องหนเลยทีเดียว โนโนเจ็ดเจ็ดแปด ก็ยังไม่เคลื่อนไหวอะไร แล้วอาคุณอา อารูเปอร์เนี่ย ใช่ป่าวะอ่านว่าอารูเปอร์ป่าวะ แก๊ง ดี ซี ทู น่าจะมีคนอยู่ประมาณนี้ เกมขี้เหนียว Pay to win คนที่เติมต้องเจอ มันไม่ได้ Pay to win ครับ มัน Pay to get video เติมเพื่อวิดีโอ เติมเพื่อรับวิดีโอ ไฮไลท์กำลังถ่ายทอดสด หกคนแล้ว คิดถึงแอปทวินครับอ่ะสวัสดีครับนโม ซี หนึ่งสามเจ็ด แช่อยู่หน้าอารูเปอร์ก่อนแล้วกันนะ หกคนเหรอหกคนอ่าหักออกไปหนึ่งคนที่เป็นตัวบอท ก็ห้าคน สวัสดีครับ สวัสดีครับโนโนเจ็ดเจ็ดแปด ตอนนี้มีสามคนแล้วอีก โอ้เก้าคน <laughs> เข้าคนเข้ามา เข้ามาไวกันจัดเลย ใครเนี่ยที่เข้ามาน่ะ รายงานตัวหน่อยสิ ตอนนี้ผมเห็นอยู่สามคนเนี่ย จากทั้งหมดแปดคน โอ้ยหมาเข้าห้องมาเนี่ย